إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียแก่ตัวผมเองและพี่น้องทุกๆท่านให้เป็นผู้ที่ตักวาเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือสิ่งที่เป็นเสบียงให้กับเราทุกคนในอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้น ความยำเกรงนั้นคือสิ่งที่เรานั้นเนี่ยจะได้ยินได้ฟังจากบรรดาผู้ที่ทำหน้าที่คุตบะห์ บรรดาคอเตบจะเรียกร้องพี่น้องอิตตะกุลลอฮ์ และด้วยกับอะไรครับด้วยกับสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติ อัลลอฮ์ได้ทรงเรียก โอ้บรรดาผู้ศรัทธาจงเป็นผู้ที่อะไรอิตตะกุลลอฮ์จงเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอก ให้เรานั้นได้รับรู้ให้เรานั้นได้เข้าใจ ว่าอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติไอความยำเกรงที่เราจะมีต่อพระองค์นั้นเนี่ย ต้องบนพื้นฐานอัลฮัก ฮักกะตุกอติก็คืออะไรความจริงสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงและสิ่งที่เป็นความจริงนั้นแน่นอนมันก็ต้องได้จากกุรอานมันก็จะต้องได้จากหะดีษของท่านนบีมันก็จะต้องได้จากอะไรความเข้าใจของบรรดาซะลัฟฟุสซอและห์ของเรา นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นอัลฮักนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง เพราะฉะนั้นวันนี้บรรพชนของเราบรรดาซะลัฟฟุสซอและห์และแม้กระทั่งเรา ตราบถึงวันกิยามะห์ เราก็จะต้องเรียกร้องไปสู่แนวทางนี้ตามอายะห์กุรอานของอัลลอฮ์ เรียกตามดำรัสของอัลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติ เรียกร้องให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์สู่สิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง วะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมุสลิมูน อัลลอฮ์บอก อย่าได้ตาย จนกว่าจะเป็นมุสลิม จนกว่าจะเป็นผู้ที่อะไรยอมจำนนต่อพระองค์ และถามว่าความตายเนี่ยเรากำหนดได้ไหม ความตายของแต่ละคนไม่มีใครรู้มันไม่ได้แจ้งลงในปฏิทินว่าจะตายเมื่อไหร่จะตายวันไหน แต่อัลลอฮ์บอกว่าให้เตรียมให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพื่อให้เรานั้นเนี่ยวะลาตะมูตุนอิลลาวะอันตุมุสลิมูนอย่าได้ตายคือให้เตรียมตัวเอง ก่อนที่ความตายจะมาถึง แน่นอนชีวิตของแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยนะครับได้ทรงให้เราแต่ละคนเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ของเรา ให้เรานั้นได้มีชีวิตแต่ก่อนที่จะมีชีวิตเนี่ยอัลลอฮีคอละกัลเมาตะวัลฮายา อัลลอฮ์ทรงบอกอยู่ในสุเราะห์มุล สุเราะห์มุล หลายคนก็งงเอ๊ะสุเราะห์มุลคือสุเราะห์อะไร ตะบารอกัลลซีบิยะดิฮิลมุล วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกะดีรอัลลซีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลิยบลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามัลา อัลลอฮ์บอกกับเรา เราต้องคิดแล้วก็สำนึกจากอายะนี้ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงบอกพระองค์ทรงอัลลซีคอละกัลเมาต์ อัลเมาตุ อัลเมาต์คือความตาย และอัลลอฮ์บอกว่า อัลฮายะ คือการมีชีวิต ถ้าหากว่าเราฟังแบบผิวเผินเนี่ยอัลลอฮ์บอกถึงความตายอัลลอฮ์พูดถึงความมีชีวิตการมีชีวิตฟังดูแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติก็คนเรามันก็ต้องเกิดคนเรามันก็ต้องตายก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่อัลลอฮ์ได้ทรงพูดถึงเรื่องของความตายก่อน พระองค์ทรงบอกอัลลอฮีคอละกัลเมาต์ พูดถึงความตายเพราะไอตอนที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยยังไม่มีใครมีชีวิตตอนเริ่มแรก อัลลอฮ์ทรงสร้างมนุษย์จากมินนุตฟะนุตฟะก็คืออะไรเชื้ออสุจิที่พระองค์ทรงสร้างให้ทุกคนเกิดมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน นั่นหมายถึงว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครดีกว่าใครไม่มีใครแจ๋วกว่าใครมนุษย์ทุกคนอยู่ในสถานะที่เท่าเทียมกัน แต่ทำไมล่ะวันนี้บางทีบางครั้ง มันคือสิ่งที่เรานั้นจะได้เห็นในหน้าสังคม พอเวลาเรามีฐานะเรามีตำแหน่ง เรามีชื่อเสียงในดุนยา แต่เรากลับกลายเป็นคนที่ตะกับบรกลายเป็นคนที่โอ้อวดกลายเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นด้วยกับการที่เรานั้นเนี่ยได้ตั้งตัวเองว่าตัวเองนั้นสำคัญ แต่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกว่าจุดเริ่มต้นของมนุษย์เนี่ยอัลเมาต์มาจากความตายก่อน เป็นเพียงแค่ร่างที่ไร้วิญญาณอยู่ในครรภ์ของมารดาและพระองค์ก็ทรงอะไร จาก อัลนุตฟะพอจากนุตฟะเชื้ออสุจิมาเป็นอะไรเป็นก้อนเลือดจากก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อจากก้อนเนื้อเป็นเนื้อที่หุ้มกระดูกและอัลลอฮ์ก็ทรงให้มาลิกะห์มาเป่าวิญญาณให้กับเขา ก็กลายเป็นอัลฮายะ อัลลอฮีคอละกัลเมาตวัลฮายะให้ความตายมาก่อนของแต่ละคนและก็ให้มามีชีวิตของแต่ละคน ด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครคนไหนที่สามารถที่จะให้ชีวิต นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นคืออะกีดะห์อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เรานั้นได้กำเนิดเกิดมาบนดุนยานี้ด้วยกับการที่อัลลอฮ์นั้นให้ชีวิตกับเรา และเมื่ออัลลอฮ์ให้ชีวิตกับเราถูกบัญญัติเอาไว้ด้วยว่าคนนี้จะตายเมื่อไหร่คนนี้จะตายตอนไหนคนนี้จะตายอายุเท่าไหร่ ริสกีของเขาจะมีแค่ไหนจะจบชีวิต นะครับด้วยกับริสกีมากน้อยเพียงใดถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คือสิ่งที่เรานั้นเนี่ยจะต้องทบทวนและก็ขอบคุณ การที่อัลลอฮ์ให้เรายังมีชีวิตในวันนี้นั้นหมายถึงอัลลอฮ์ยังให้โอกาสกับเราที่จะอิสติกฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เรายังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้หัวใจของเรามันยังเต้นอยู่ อัลลอฮ์ยังให้โอกาสกับเราที่จะอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราขอให้เรากล่าว อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ฉันขอกลับเนื้อกลับตัวคืนสู่พระองค์ กุลลุบะนีอาดัมคอตตออูนนั่นคืออายะห์อัลกุรอาน นั่นคืออะไรหะดีษของท่านนบีที่บอกให้เรานั้นได้รู้ว่าลูกหลานอาดัมเนี่ย ผิดกันทั้งหมดแล้วครับ วะค็อยรุคอตตออีนคนที่ดีในหมู่ของคนที่ผิดนั่นแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนดีได้ วันนี้เราอาจจะผิดพลาดในอดีตเราเคยอยู่กับเรื่องของการทำชิริกเราเคยอยู่เรื่องของการทำอิซิกุโบเราเคยอยู่กับเรื่องของการทำบิดอะห์เราเคยอยู่ร่วมกับสิ่งที่มันเป็นอะไรไม่ถูกต้องกับหลักการของศาสนาเราผ่านกันมาเหมือนกัน ก่อนที่เราจะเป็นคนดีเนี่ยเราเคยฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์มาแล้ว เพราะฉะนั้นใจเขาใจเราขอดุอาให้เขาวันนี้ใครที่มีญาติพี่น้องที่ยังหลงผิดที่เขายังอยู่กับสิ่งที่เป็นความไม่ถูกต้องยังอยู่กับสิ่งที่เป็นชิริกเขายังอยู่กับสิ่งที่เป็นบิดอะห์พี่น้องเตือนเขาพี่น้องบอกเขาเอาอิสลามตามคำสอนอิสลามตามแบบนบีอิสลามที่ท่านนบีนั้นได้เรียกร้องให้เรานั้นปฏิบัติตาม ตารักตุฟีกุมอัมไรนีนบีพูด บอกให้กับเรานั้นเนี่ยได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้กับพวกเจ้าสองสิ่งนี้ มาอิงตามัสซัตตุมบิฮิมาถ้ายึดมันเอาไว้แล้วก็ลันตะดิลลูบะดีอับดา นบียืนยัน แล้วเราเป็นมุสลิมทำไมถึงไม่เชื่อนบีนบีบอกลันตะดิลลูนบีพูดว่าลันลามอานูนลันเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่าการปฏิเสธตั้งแต่วันที่ท่านนบีพูดเมื่อ 1,400 กว่าปีตราบถึงวันกิยามะห์เลยนบีบอกลันตะดิลลูบะดีอับดาใครที่เอาสองสิ่งนี้ เขาจะไม่มีทางที่จะหลงผิดนบีเฉลย กิตาบัลลอฮ์วะซุนนะตี คัมภีร์ของอัลลอฮ์บทบัญญัติของอัลลอฮ์จากอัลกุรอานของอัลลอฮ์สิ่งที่เป็นอะไรซุนนะห์วะซุนนะตีซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้มันก็อยู่ที่เรานั่นแหละว่าเรานั้นเนี่ยจะยืนหยัดกับสองสิ่งนี้เนี่ยด้วยกับคำพูดด้วยกับลมปากหรือมันจะลงมือทำจริงๆเพราะฉะนั้นเตือนทั้งตัวผมเองแล้วก็พี่น้อง ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครดีกว่าใครแต่เรานั้นเนี่ยจะต้องเพียรพยายามที่จะทำตัวให้ดีต่ออัลเลาะห์ด้วยกับการที่เรามาปฏิบัติตามกุรอานปฏิบัติตามหะดีษให้ใกล้ชิดที่สุด และแน่นอนคนที่ใกล้ชิดที่สุดอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่ใกล้ชิดก็คือคนที่ยำเกรงที่สุด อัลลอฮ์ไม่ได้มองที่เสื้อผ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ดูเรื่องของการแต่งกายอัลลอฮ์ไม่ได้ดูที่ฐานะอัลลอฮ์ไม่ได้ดูที่ตำแหน่ง คนที่จะมีเกียรติณที่อัลลอฮ์มากที่สุดคือคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น มันก็ย้อนกลับมาว่าเรานั้นแหละต้องเพียรพยายามที่จะอะไร ยำเกรงต่อพระองค์และลักษณะของการที่เราเป็นผู้ที่ยำเกรงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรานั้นเนี่ยต้องเพียรพยายามอะไรล่ะคือความยำเกรงพูดกันมาเนี่ยเราฟังกันมาโตกันมาเนี่ยเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของกุรอานเรื่องหะดีษให้ยำเกรงให้ยำเกรงอะไรล่ะที่มันจะทำให้เรายำเกรง ก็คือการที่เรานั้นปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้ ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งห้าม นั่นแหละคือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทรงระบุเอาไว้ นะครับจากอบูซัดรินจุนดุบนะได้มีการกล่าวเอาไว้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ อิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตะ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกล่าวกับประชาชาติบอกกล่าวให้เราทุกคนนั้นเนี่ยได้รับรู้ว่าอิตตะกิลลาฮัยซุมากุนตะนั่นหมายถึงว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านนั้นจะอยู่ที่ไหนบนดุนยานี้ก็ตาม จะไปอยู่ที่ไหน จะไปคบค้าสมาคมกับใครจะไปพูดคุยติดต่อกับใครจะอยู่กับใครจะอยู่ที่ลับหรือจะอยู่ที่แจ้งอิตตะกิลลาฮัยซุมากุนตะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเนี่ยรู้ เราก็ท่องกันเราก็เข้าใจกันอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็นอัลบาซีรู นะอัลลอฮ์ทรงเห็นอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงได้ยินอัสซามีอู เราท่อง ถ้าหากว่าหัวใจของเรานั้นเชื่อมั่นตามที่เราพูด ก็จะไม่มีใครหน้าไหนเลยที่กล้าที่จะทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ แต่เพราะว่าด้วยกับอีมานที่เราอ่อนแอไงพี่น้อง อีมานเนี่ยมันยะซีดวะยังกุสมันมีเพิ่มมันมีลง แต่ในขณะเดียวกันต้องพยายามอะไร พยายามทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีพยายามที่จะยำเกรงต่ออัลลอฮ์จะอยู่ที่ไหนบนดุนยานี้เราก็ต้องยำเกรงต่อพระองค์ ในหะดีษบทนี้นบีบอกต่อว่าอะไรนบีนั้นได้บอกต่อกับเราว่า อัตตะบิอัสซัยอะตัลฮะซะนะตะนะครับตัมฮูฮา นบีบอกว่าให้เรานั้นเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าตาเบียเนี่ยคือปฏิบัติตาม นะสิ่งที่เป็นอะไรความผิดความชั่วก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คือมนุษย์อยู่วันยังค่ำจะไปแปลงกลายเป็นมาลาอิกะฮ์ก็ไม่ใช่ มันก็มีผิดมีพลาดกันทุกคน แต่นบีสอนในหะดีษบทนี้ว่าให้อิตตาเบียอัสไซอะอัลฮะซะนะตัมฮูฮาให้เขานั้นเนี่ยได้ปฏิบัติตามหลังจากความชั่วเวลาเราทำการฝ่าฝืนเรารู้ว่าเราทำผิดเราอาจจะมีพฤติกรรมสิ่งที่มันเป็นผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันมาในบ้านเราหมดเลย ความชั่วความเลวเนี่ยมันมาในบ้านเรามันมาในมือถือของเรามันมาเรียกร้องลูกของเรามันมาเรียกร้องภรรยาของเราให้ออกนอกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มีใครสักกี่คนที่จะใช้ Facebook ของอัลลอฮ์ใช้ Facebook เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่อะไรสื่อสารในการที่จะดะวะเพื่ออัลลอฮ์ มีใครที่จะใช้ไลน์ในการที่จะส่งต่อบอกให้ผู้คนนั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์จะมีใครสักกี่คน ส่วนใหญ่ก็ใช้ Facebook กันไปในทางอะไรแชร์หนังแชร์เพลงแชร์ละคร นะเรื่องไร้สาระ มันก็เป็นบาปกลับมาหาพี่น้องเช่นเดียวกันนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกกับเราว่าคนที่ปฏิบัติสิ่งที่เป็นอะไรอ่ะมันซันนะซุนนะตันฮะซะนะตันใครที่เป็นแบบอย่างที่ดี เราเนี่ยเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครให้กับลูก แล้วเมื่อเวลาลูกทำความดีนบีบอก นะมันซันนะซุนนะตันฮะซะนะตันใครที่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีแล้วคนอื่นไปปฏิบัติตามคนอื่นเขาได้แลเห็นจากสิ่งที่เรานั้นได้กระทำ ฟะลาฮูอัจรุนนบีบอก เขาก็จะได้ความดีและในขณะเดียวกันพอเวลามันเป็นความดีเราทำแล้วคนนั้นทำตามคนนี้ทำตามเขาได้ฟังจากสิ่งที่เราได้แชร์ไปเขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่เรานั้นได้ถ่ายทอดให้กับเขาไป ฟะลาฮูอัจรุนความดีก็ได้กับเขาและความดีมันก็กลับมาถึงเราด้วยเพราะเราเป็นคนที่แชร์ต่อให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกันหะดีษบทเดียวกันนบีก็บอกว่ามันซันนะซุนนะตันใครที่เป็นต้นแบบเป็นซุนนะเนี่ยเป็นแบบอย่างไซยิอะตัน เป็นแบบอย่างที่ชั่ว ฟะลาฮูอิสมุนตัวเขาเองเขาก็ทำบาปเวลาแชร์ไปให้คนอื่นเขาทำให้คนอื่นเขาเห็นจากบาปนั้นก็รับบาปไปด้วย คนดูกี่คนความชั่วที่เราแชร์ไป100 คน 1,000 คนก็รับบาปไป100 คน 1,000 คนนั่นแหละ เพราะฉะนั้น การที่เราใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยมันต้องยำเกรงจะอยู่ต่อหน้าใครจะไม่ได้อยู่ต่อหน้าใครจะเล่นอะไรจะอยู่อะไรจะทำยังไงให้เรานั้นเนี่ยอยู่กับการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ กลัวต่อความผิดที่มันจะหล่นลงมาเนี่ยเหมือนกับซอฮาบะห์ที่เขากลัว ซอฮาบะห์เนี่ยเขากลัวเหมือนดังความผิดของเขาเนี่ย สูงใหญ่เหมือนดังภูเขาเหล่ากา มันจะถล่มลงมาทำร้ายตัวเองได้ทุกเมื่อ ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่แต่เตรียมตัวเสมอ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เสมอพยายามที่จะติดตามความชั่วรู้ว่าตัวเองผิดก็ทำด้วยความดีตามหลัง นี่คือที่ท่านนบีบอก ให้เราทำดีตามหลังมันจะได้ไปลบล้างเพราะนบีบอกมันจะไปอะไรตัมฮูฮามันจะไปลบล้างความผิดที่เรานั้นได้กระทำ เพราะนั้นเราผิดกันทุกคนแต่ทำผิดแล้วต้องสำนึกผิด ผิดแล้วต้องพยายามทำความดีเพื่อให้มันมาลบล้าง ในหะดีษของท่านนบีบอกต่ออีกนบีบอกว่าวะคอลิกินนาซะบิคุลุกินฮัซันนบีก็บอกต่อกับเราว่าในขณะที่เรานั้นเนี่ยนะได้เป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เราได้รู้ว่าเราเป็นคนที่ผิดต่ออัลลอฮ์ ก็ให้เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่อะไรมีจรรยามารยาทที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยเหมือนกัน สังเกตฮะหลายๆหะดีษนบีจะพูดมันนะมันยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ใครที่ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ฟันยะกุนคอยรอนเอาลียัสมุตเขาจงเป็นคนที่พูดที่ดี ก็พูดถึงมารยาทและก็จะพูดถึงเรื่องของการศรัทธา หรือนบีบอกมันยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร ฟันยุกริมจารอฮู คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เขาจงเป็นคนที่ปฏิบัติดีต่อคนที่เป็นแขกของเขาเป็นเพื่อนบ้านของเขา นะมีหลายสำนวนนบีบอกว่าดอยฟะฮูก็มีหมายถึงแขกคนที่เขามาเยี่ยมเยียนเราเขามาหาเรานะเราต้องต้อนรับขับสู้ นะครับต้อนรับเขาหรือจารอฮูนบีก็บอกคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเรา นะ จะเพื่อนบ้านคนเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมถ้าเขาไม่ได้เป็นศัตรูอิสลามเราก็ต้องทำดีกับเขา เอาประตูบ้านที่มันใกล้กับบ้านเรามากที่สุดนะทำดีกับเขานึกถึงกัน แล้วเวลามีเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะดีกว่ามีกล้องวงจรปิดซะอีกนี่คำสอนของนบี เรามีเพื่อนบ้านที่ดีปฏิบัติที่ดีเวลาเราไปไหนมาไหนออกจากบ้านเขาคอยเป็นหูเป็นตาคอยดูแลให้เรา แต่ผมกำลังจะชี้ให้พี่น้องเห็นว่าหลายๆหะดีษของท่านนบีเนี่ยนบีจะพูดถึงเรื่องของอีมานเรื่องของการศรัทธา และก็ตามด้วยเรื่องของอะไร จรรยามารยาทเพราะมุสลิมต้องมีมารยาท เพราะนั้นในหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันนบีบอกว่าวะกอลิกินนาซิบิคุลุกินฮัซันเวลาจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับใครจะไปอยู่กับใครจะไปติดต่อคบค้าสมาคมกับใครที่ไหนก็ต้องด้วยอะไรบินคุลุกด้วยกับมารยาทด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีด้วยกับคำพูดคำจาที่ดีด้วยกับสิ่งที่เรานั้นเนี่ยมีความหวังดีให้กับเขามองกันด้วยสายตาที่ดีต่อกัน นี่คือความเป็นอิสลาม อิสลามไม่มีสิ่งที่คิดร้ายกัน ความเป็นมุสลิมเปรียบเหมือนดังพี่น้องกัน ที่นบีบอกกันบุญญาณมุสลิมนั้นเปรียบเหมือนดังอาคารเรือนเดียวกันที่เราให้เด็กๆท่องเนี่ย นะ ให้เด็กกันท่องให้เด็กท่องกันนะครับมุสลิมเปรียบประหนึ่งเรือนร่างเดียวกันเปรียบประดุจเรือนร่างเดียวกันหากส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดส่วนหนึ่งนั้นก็เจ็บปวดด้วย นั่นแหละหะดีษของท่านนบี วันนี้เรายังคิดร้ายกับพี่น้องมุสลิมของเราหรือเปล่า ถ้าหากว่ายังมีอยู่เลิกซะ พยายามเอาสิ่งที่ดีนำเสนอให้กับเขาบอกกับเขาในเรื่องราวของอัลอิสลามอะไรที่เป็นความถูกต้องบอกกล่าวกับเขาให้เขานั้นได้กลับมาสู่อิสลามเราต้องสงสารเขาอย่างที่ผมพูดในเรื่องในข้างต้นน่ะ ว่าเราอาจจะมีพี่น้องเราก็เคยผ่านมากับสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราไม่ได้ต้องการสมานฉันท์ แต่เราต้องบอกกับเขาให้เขาได้รู้ถึงความจริง ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือซุนนะห์อะไรคือกุรอานของอัลลอฮ์ เราต้องเอาความจริงไปพูด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่อะไร มันเป็นความจริงแล้วมันพูดไปแล้วมันอาจจะขมขื่น กุลิลฮักวะลากาละ นะครับที่ท่านนบีบอกให้พูดความจริงถึงแม้ว่ามันจะขมขื่นก็ตาม ให้พูดกุลิลฮักพูดความจริงมันจะขมขื่นมันจะเจ็บปวดมันจะโดนทิ่มแทงมันจะโดนใส่ร้ายมันจะโดนกล่าวหาเราก็กล้าที่จะพูดความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เรานั้นเนี่ยบอกกล่าวกันและก็เตือนกันให้เรานั้นเนี่ยได้เป็นผู้หนึ่งที่จะได้ไม่ขาดทุนในอายะห์อัลกุรอานผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องหลายคนนั้นได้เรียนรู้และก็ได้อ่านและก็ท่องจำกัน อายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงบอกอินนันอินซานะลาฟีคุสร มนุษย์ทุกคนไม่ว่าผมหรือว่าพี่น้องจะเป็นใครหน้าไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็อินนันอินซานะลาฟีคุสมนุษย์นั้นอยู่ในสภาพที่ขาดทุน อัลลอฮ์บอก อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตคนที่จะไม่ขาดทุนนั้นคืออามานูอีมานศรัทธา ศรัทธายังไงอะอามิลุสศอลิฮาตมีข้อที่สองด้วยไม่ใช่อีมานศรัทธาฉันเชื่อฉันเชื่อ นะ ฉันเนี่ยซุนนะห์ ฉันเนี่ยเรียนซุนนะห์มา แต่ไม่ใช่ว่าแค่เชื่อว่าตัวเองซุนนะห์อยู่กับซุนนะห์ศรัทธากับซุนนะห์ยืนหยัดกับซุนนะห์อย่างเดียว วะอามิลุสศอลิฮาตต้องปฏิบัติด้วย ไม่ใช่แค่พูด พูดแล้วก็ลงมือทำนั่นคือสิ่งที่อิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เรียกร้องกับบรรดาผู้ศรัทธาทุกคน อามานู วะอามิลุสซอลิฮาต ลงมือทำด้วย ในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกต่อคนที่จะไม่ขาดทุน วะตะวาเซาบิลฮักสั่งใช้กันสิ่งที่เป็นอัลฮักความจริงบอกกล่าวกันอะไรคือความจริงเตือนกัน สังคมทุกวันนี้โควิดก็มาแล้วโรคระบาดอะไรต่างๆมีทั้งสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์เก่าอะไรต่างๆถ้ายังคิดไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาต้นไหนไปพูดแล้ว เรายิ่งเจอปัญหาชีวิตยิ่งมีอุปสรรคชีวิตยิ่งมีบททดสอบยิ่งต้องเข้าใกล้ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่ตีกันเชียงออกห่าง ไม่เรียนไม่รู้ไม่ฟังไม่ใช่ เรายิ่งใกล้ชิดเรายิ่งต้องยำเกรงเราจะอยู่ที่ไหนก็อย่างที่ท่านนบีบอกอิตตะกิลลาไฮสุมากุนตาจะอยู่ที่ไหนต้องยำเกรงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในขณะเดียวกันที่อัลลอฮ์บอกสั่งใช้กันให้ทำอะไรสิ่งที่เป็นอัลฮักสิ่งที่เป็นความจริง แล้วก็วะตะวาเซาบิสซับร อัลลอฮ์สั่งบอกให้เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่สั่งใช้กันให้อดทนด้วยเพราะยืนอยู่บนซุนนะห์ยืนอยู่บนความจริงมันไม่ใช่ง่าย มันอาจจะเจอสิ่งที่เป็นบททดสอบเจอคำพูดติฉินนินทากล่าวหาว่าร้ายกระแนะกระแหนอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น มันต้องอดทน วะตะวาเซาบิลฮักแล้วสั่งใช้กันความจริงแล้ววะตะวาเซาบิสซับก็สั่งใช้ให้อดทนด้วยพี่น้องต้องยืนหยัดให้ได้ต้องซอบัตกับอดทนใครเขาจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราอยู่บนกิตาบุลลอฮ์เราอยู่บนซุนนะห์ของท่านนบีเราอยู่บนสิ่งที่เป็นความเข้าใจของซอฮาบะห์นั่นแหละคือทางรอดอย่างแน่นอนอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะละกุมมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม